ครับมาเจอกับช่างตีหลักหกเกษตรตีนะครับ ช่องช่างตีหลักหกครับ วันนี้ช่างแม่เขามาทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับก็ได้มามากับแจ้งสองคนนะครับ วันนี้ก็ช่างตีก็ไม่ได้มาที่ไหนเอามาได้พี่เดียวลองหยุด นี่ช่างแม่ที่ช่างแม่ก็ทำครับ
เจ็บประสาทแดกนี่
วันนี้ช่างตีก็ไม่ได้มาเลยนะครับ เนื่องจากว่าช่างแมวเขาแก แกเขาเหนื่อยทั้งร้อนทั้งบอบเหนื่อยนะครับ นี่ก็วันนี้คนช่วยนี่ก็มาตีมามาแต่ตีหลักหกเด้อ <laughs> วันนี้ช่างแมวช่างแมวแกเขาเหนื่อยมากเหนื่อยล้ามากครับเหนื่อยกับช่างตีครับช่างตีไปทำอะไรช่างแมวไม่รู้ช่างแมวก็เบื่อก็เหนื่อยล้ามากเลย วันนี้ดูช่างแม่ดิ วันนี้ก็แจครับ วันนี้ช่างตีได้ขาจับเจอแบบใหม่นะครับ นี่ครับขาจับครับขาจับเดิมครับที่ติดอยู่หัวเตียงครับเอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ในห้องก็โล่งแล้วครับ เดี๋ยวตีกับพาไปดูช่างแม่ต่อ คลิปนั้นเอาลงหรือยังครับนี่ ยังไม่ได้เอาลงเลยครับเดี๋ยว ช่างตีก็เอาลงครับแต่ช่างตีพาไปดูช่างแม่ไป <laughs> เรียกแจ็คแบบ แต่ตามช่างแม่ไปดูอะ คลิปนี้ก็ภาพมันก็สั่นๆนะช่างตียังไม่ได้ถอนเลย นี่ก็ช่างแมวแกเขาก็ ทำงานได้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแต่จะตีแกตีขี้เกียจทำงานการไม่อยากทำไม่ใช่แค่แกตีทำครับทำทำแต่ทำน้อยกว่าคนอื่นนะเพราะว่าเรื่องแมวแกก็ให้ตังเงินเดือนเป็นแสนล้านเลยอะ นี่ช่างแมวทำครับช่างแมวทำครับดูดูดู นี่เชียงแมวนี่เชียงแมว คนแก่ๆเหล่านี้มันหายากครับ
ดอกอันนี้บานแล้ว
ดอกอะไร ฮะ คือยังแบบยังแบบหลักหกครับแต่ไม่หกครับแก แกชอบทำงานกับช่างตีมากนะครับมีอะไรช่างตีก็พาไปซื้อโอเลี้ยงนะครับแต่วันนี้ยายแม่ไม่ได้กิน
ตายตายยังมาเอ็ด
ทุกคน ช่างแมวมีทุเรียน เอฟ ซี อยากมาให้ช่างตีกินไหมช่างตีอยากกินทุเรียนช่างแมวอ่ะแต่ช่างแมวไม่ให้ช่างตีเลยอ่ะ ช่างแมวเขาไม่ให้ช่างตีเลยสักเม็ดสักอันหนึ่งครับ ให้คือน้อยมากเลยนะครับช่างแมวอ่ะช่างแมวแก แกก็สนุกนะครับคือช่างแมวเดิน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 ตามแกไป โอเคนะครับคลิปนี้ช่างตีขอจบเพียงแค่นี้เด้อ แล้วก็ลงคลิปไอ้ดีฝ่าว่าช่างแมวแกเบื่อและแกเหนื่อยและแกเดินไปพักผ่อนที่บ้านแกละเด้อเด้อ เฮ้ยคลิปนี้ติดเหลืองแน่เลย เดี๋ยวมาดูบักบี้มาแดงแมวมา บักบี้ บักบี้
ร้อนนะ
ร้อนเลยโอเคครับสวัสดีครับ